เปิดแอร์ รัวอย่างปืนกลเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าถ้ามันบ่ดังมันดัง
ดูแล้วเหมือน หนังสงครามเลยประเดี๋ยวเนี่ยพี่แดพี่แด โอ้โหเปิดแอร์ ฉากยิงกันแบบมันเลยนะ
วันนี้ได้เหรอไอ้
วันนี้ได้ก่อยอ่ะ
แมลงก็ได้
ลองดูก่อนนอก รถใช้งานมาสองแสนแปดพันสี่ร้อยแปด
เออ
กิโลนะครับ โอ้โห
ค่ะ
ความร้อนปกติ ลองปิดแอร์แล้วครับ ปิดแอร์เงียบ เปิดแอร์ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวลองเช็คกันดูก่อน มาดูคอมในรถ Honda Honda City นะเก้าห้าเก้าหก ก็มีปัญหาที่คอมดังนะฮะ หมุนลูกปืนได้นะเห็นไหม คือมันต้องเช็คกันก่อนนะ วันนี้ลองคนโทรมาถามผมละว่าเอ๊ะแอร์ดังเป็นที่อะไรช่างเนี่ยอันนี้หมุนได้นะหมุนได้แต่ให้มาดูว่า เห็นไหมครับ คอมันโยก เวลาสายพานมันลังเนี่ยมันจะทำให้เกิดเสียงดัง อ่าเนี่ย เนี่ยหมุนได้เห็นไหม หมุนได้ เงียบ วันนี้การซ่อมแอร์ผมถึงพยายามบอกว่าถ้าใครส่งข้อความมาใน inbox ผมผมจะเจอข้อความที่ผมบอกว่าเอารถมาเช็คนะครับ ผมไม่กล้าเดา นะผมไม่กล้าเดา เพราะว่าเราอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร แต่เจ้าของรถอ่ะอยากรู้ว่าจะเสียเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะสวนทางกัน ผมอยากรู้ว่าแอร์รถท่านมันเป็นอะไร จะซ่อมแล้วมันจะต้องใช้เวลานานไหมอะไรมีไหม ลงกลึงเปิดไหม อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องต้องรู้ก่อนแล้วผมถึงประมวลผลและแจ้งราคาให้ท่านทราบ แต่ท่านอะ แอร์ไม่เย็นปุ๊บ แอร์มีเสียงดังปั๊บ ในสมองอยากรู้แล้วว่า ถ้าเอาไปซ่อมมันจะเสียเงินเท่าไหร่ ถูกไหมครับ วันนี้เรามาคุยกันก่อนว่าถ้ามันเสียเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เมื่อกี้รถมันก็อยู่คอมมันก็อยู่ข้างล่างใช่ไหม power พวงมาลัยก็บังจะเช็คอะไรมันก็ทำไม่ได้มันต้องถอดออกมาแบบเนี้ย นะฮะถอดออกมาแบบเนี้ยมันเป็นหลักการทำงานที่ ชัดเจนตรงไปตรงมาของช่างทุกร้านนะครับ ช่างทุกร้านเลยเขาก็ต้องทำแบบนี้ทั้งนั้นแหละครับ อย่าไปคิดว่าช่างฟังเสียงช่างมองปุ๊บช่างจะรู้เลยถ้าผมฟันธงมาเลยว่า ผมยืนยืนปุ๊บผมฟันธงเลยคอมไม่ดีละเปลี่ยนคอม เดี๋ยวหาซื้อคอมมือสองคอมบิวคอมอะไรใส่ค่าใช้จ่ายประมาณ แปดเก้าพัน บาท เจ้าของรถก็ตัดสินใจละ แปดเก้าพัน บาท ลดได้ไหม อ้าวผมคิดลดไปห้าร้อยเหลือ แปดพันห้า ทำเลยช่าง แล้วถ้าท่านยกออกมาเสร็จท่านรู้ว่าคอมันหลวมแค่นี้ เห็นไหมฮะเนี่ยมาดูนะ ถ้าท่านรู้ว่าคอมันหลวมแค่นี้แล้วมันสามารถซ่อมได้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคอม เนี่ยอย่างนั้นรู้สึกรู้สึกยังไงกับช่างอีกละ เนี่ย วันนี้ อะไรก็แล้วแต่นะฮะวิธีที่ดีที่สุด ช่างเราถอดออกมาดูก่อนไหม ช่างช่างคิดค่าแรงเท่าไหร่ถอดประกอบคอมห้าร้อยบาทอย่างเงี้ยถอดเข้าถอดออกเอาออกมาเช็คดูอ่าสมมติว่าถอดห้าร้อยบาท เราได้รู้ปัญหา ใช่ไหมฮะรู้ปัญหาแล้วมันมีทางเลือกในการซ่อมกี่ทาง วันนี้ลงกึงเอ่อลงกลึงเปิดไหมอ่านะเราคุยแล้วถ้าลงกลึงไม่เปิด แล้วท่านอยู่ไกลลงกลึงมันก็ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนคอม มันก็ต้องหาคอมมือสองมาใส่หรือว่าเปลี่ยนชุดหน้าของมัน เปลี่ยนฝาบนฝาหน้าของมัน นะวันนี้เราถึงอธิบายว่าแอร์มีปัญหา เอามาเช็คก่อน เดี๋ยวเรามารู้ปัญหาไปด้วยกันแต่ อย่างเงี้ยรถเจ้าของรถมาปุ๊บรู้ละ จัดการเลย เดี๋ยว ค่อยดูคลิปก็ได้เดี๋ยวช่างเก่งก็เล่าอยู่ละ ก็ลูกค้าที่ร้านเลยไม่ค่อยอยู่ที่ร้านครับก็เลยมาเสร็จ มีคนมารับกลับไปทำงาน วันนี้ช่างทุกคนก็สามารถทำได้นะ มือถือแต่ละคนก็สเปคแรงๆทั้งนั้นนะฮะ นะฮะ ตัวแพงๆทั้งนั้นเลย นะฮะผมก็เริ่มใช้มือถือตัวไม่กี่พันถ่าย นะฮะ วันนี้เราก็ถ่ายเพราะว่าเรามีความแบบอยากจะเก็บประวัติให้เจ้าของรถอ่ะ อยากให้เจ้าของรถได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ท่านไม่อยู่เกิดอะไรขึ้นในขณะที่ท่านอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานเราก็ทำงานเหมือนกันท่านก็ทำงานในหน้าที่ของท่านจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจ เอารถมาจอดท่านก็กลับไปทำงาน ผมก็ทำงานในอาชีพของผมแต่ผม มีสิ่งที่เป็นความจริงรายงานให้ทุกท่านทราบ ลองดูครับ ไม่ยากครับ ช่างทุกคนทำได้ นะฮะ เดี๋ยวลงมือทำงานก่อนเนาะวันนี้นี่คอมันหลวมละ โอเคเดี๋ยวมาดูน้ำมันคอม นะ ค่ะ เอายัง เดี๋ยวมาดูน้ำมันคอมนะครับ ว่าคอม นี่โอ้โห ดูสภาพสีเหลืองเลยฮะ นะฮะ มาดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆครับเดี๋ยวอยู่ไกลไม่เห็นครับ เนี่ยสภาพน้ำมันคอมที่ออกจากคอมมา วันนี้คอมไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเลย นะฮะก็สีเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเช็ครั่วนะครับเพราะว่ามีคราบน้ำมันอะไรเลอะหมดเลยนะฮะเดี๋ยวจะล้างแล้วก็เช็ครั่วตัวคอมเพรสเซอร์ นะครับ ดูใกล้ๆ เยิ้มเลยนะฮะ มีแต่เศษน้ำมันเศษจระบี อ่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะร้านอนุรักษ์แอร์ค่ะ ยังค่ะ ค่ะ ค่ะได้ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหหน้าคัด คัดร้อนจน ดำไหม้ไปแล้วนะอ่ะโอเค เห็นไหมคอมันไหม้ เห็นไหมคอคอมันไหม้เลย คอไหม้ดำ กัดอลูมิเนียมหมดนะกัดอลูมิเนียมหมดเลย นะกัดอลูมิเนียมหมดเลย นะฮะ นะฮะกัดอลูมิเนียมหมดเลยนะครับพวกนี้ เดี๋ยวเราต้องทำคอคอมใหม่เนาะทำคอคอมใหม่ นะครับโอเค ใหม่นะฮะ ทำคอคอมแล้วก็เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ใหม่ อ่านี่น้ำมันคอมถ่ายแล้วนะฮะ เหลืองเลยนะฮะเดี๋ยวจะได้ถ่าย เดี๋ยวถอดตู้ออกมาล้างด้วยเนาะอ่าถอดตู้ออกมาล้างด้วย อ่าถอดตู้ออกมาล้างด้วย อ่า โอเคครับ
ตู้แอร์รถ Honda City เก้าห้า นะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวต้องเช็ค
ตู้แอร์รถ Honda City นะคะ เก้าห้า หลังจากล้างทำความสะอาดตู้แอร์ ล้างทำความสะอาดเปลือกแอร์ เปลือกตู้แอร์ พัดลม blower ติดฟองน้ำให้ใหม่ เรียบร้อยดีนะคะ เดี๋ยวจะได้ประกอบ คืน
สะอาดนะครับ เดี๋ยวเช็ครั่วเนาะ อ่าแล้วเดี๋ยวเช็ครั่ว เช็ครั่วตู้แอร์ของ Honda City เก้าสิบห้า นะครับ ลองมาดู ก็อย่างที่เห็นนะว่าตู้ค่อนข้างสกปรกมาก สกปรกจริงๆเลยนะ อืมนะครับ เพราะว่าไม่เคยได้รื้อออกมาเนาะ วันนี้ตื้อนะ ต้องใช้คำว่าตื้อพูด เพราะเจ้าของรถมาด้วยอาการคอคอมเพรสเซอร์หลวม มีเสียงดัง นะ มีเสียงดัง นะ แล้วก็เมื่อกี้น้ำมันเยิ้มคอมหมดเลย วันนี้ล้างคอมให้ละ เจอปัญหาโอลิงฝาหน้ารั่วนะนะฝาหน้ารั่ว จะมีฟองอากาศออกมาตรงนี้นะฮะ เนี่ย ดูดีๆ ให้ดูอ่ะ ตรงนี้จะมีคราบน้ำมันเห็นไหมคราบน้ำมันดำๆ คราบน้ำมันดำๆ แล้วเมื่อกี้นี่มีฟองอากาศออกมา ชัดเจนเลย ตอนอา นะฮะ ออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นิ้วนั่นนะฮะเห็นไหมปลายเนี่ยฟองฟองอากาศ นะฮะ ถ้าคอมเพรสเซอร์ทำงานแรงดันมันสูงมันก็จะอัดออกมามากขึ้นทำให้คอมมีแต่น้ำมันนะฮะมีน้ำมันเยอะหมดเลย นะคอมมีน้ำมันเยอะหมดเลย รั่วชัดเจนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดการซ่อม คอคอมเห็นไหมที่มันดำๆขาวๆเนี่ยนะคอคอมเนี่ยนะอ่าคอคอมตรงเนี้ยที่ทำให้มูเล่มันหลวมมันโยก นะฮะมันหลวมมันโยก แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดโอลิงเนาะชุดโอลิง นะเดี๋ยวดูสภาพลูกปืนตัวนี้ก่อน โอเคยังแน่นอยู่นะแกนตัวนี้ยังแน่นอยู่โอเคลูกปืนตัวนี้ผ่าน ตู้เดี๋ยวจะประกอบแล้วนะครับอ่ะตู้ก็จะประกอบแล้วเพราะว่าล้างทำความสะอาดให้แล้วไม่รั่วนะไม่รั่วก็ใช้งานกันต่อนะไม่รั่วใช้งานกันต่อเพราะเมื่อกี้เราวัดดูแล้วความเย็นมันได้นะแต่คอมมีเสียงดังและอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดแอร์แล้วเสียงลมมันกระพือนะฮะเพราะว่าตู้มันสกปรกอย่างที่เห็นนะครับ โอเคงั้นดำเนินการกันต่อครับ คอมแอร์รถ Honda City นะครับ ที่ O-ring รั่วนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน O-ring ฮะนะ O-ring รั่ว นะก็จะมีคราบเห็นมีคราบน้ำมันดำๆนะ มีคราบน้ำมันดำๆ ที่มันรั่วออกมาเนี่ยนะส่วนที่ O-ring รั่ว นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยน O-ring นะฮะเปลี่ยน O-ring เนี่ยข้างในรถใช้งานมานานน้ำมันเสื่อมสภาพก็เห็นเริ่มมีสีดำๆแล้วนะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยนะ ก็ ใช้แอร์นะครับ มันมันมีโอกาสพังทุกคันอะแต่ถ้าใครมาเช็คก่อนใครให้ช่างตรวจเช็คก่อน ก็สามารถป้องกันได้นะครับนะไม่ให้แอร์ดังแอร์พังแอร์ล็อกแอร์ไหม้แบบนี้นะฮะ ก็ฝากไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะได้ลงมือทำงานนะครับแล้วก็เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเช็ครั่วอีกรอบหนึ่ง เช็ครั่วคอม Honda นะครับหลังเปลี่ยน O-ring ฝาหน้านะครับ ประกอบหน้าคลัตช์เรียบร้อยจะใส่อยู่แล้วนึกได้โอ้ตายตายเนาะ ลื้อกันอีกรอบ เมื่อเช้าออกตรงเนี้ยนะมีคราบ โอเคนะครับดูรอบๆ ดูรอบๆกันก่อน เมื่อเช้านี้น้ำมันเยอะหมดเลยนะดูแถวนี้น้ำมันหมดเลย ล้างสะอาดละ โอเคนะมีรั่ว ดูอีกด้านนึง ก็ดูโอเค ไม่รั่วไปประกอบ บ่ายแล้วนะครับ ถึงจะเปลี่ยนคอม มือสองเราก็ต้องเอามาเช็คแบบนี้นะฮะ เช็คแบบนี้แหละ ถ้าไม่เช็คเดี๋ยวมันก็มีปัญหาอีกนะครับ ซ่อมแอร์มันต้องใช้เวลานิดนึง มีเวลาว่างก็เอารถมาเช็คนะครับไม่ต้องรอมันร้อนเนาะ เพราะเวลาหน้าร้อนนี่งานมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ งานแต่ละคันก็ต้องใช้เวลาเก็บรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะฮะมันไม่ใช่ว่า ถอดเปลี่ยนเหมือนยางรถถอดเปลี่ยนเหมือนหม้อแบตเตอรี่แอร์เนี่ยมันต้องมาเก็บรายละเอียดฟองน้ำไม่ดีก็ต้องมาเปลี่ยนถอดออกมาก็ต้องมาเช็ครั่วก็ฝากด้วยนะครับไปเดี๋ยวทำงานต่อ คอม Honda City นะฮะเก้าห้าเก้าหกมาดูใกล้ๆนี่มาดู หลังจากซ่อมคอคอมเรียบร้อยเนาะนี่นะฮะเช็ครั่วเรียบร้อยแล้วแน่นแล้วนะแน่นละโยกไม่ได้แล้วนะฮะเช้านี้โยกได้ ถ่ายน้ำมันคอมเนาะนี่
อันนี้นะครับ
ครับมาพี่อันนี้โอเคเนาะ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
นี่ไอ้อย่างครับ
วิน
นี่นะฮะ อ่าโอเคนะครับ กำลังอัดดี อ่าโอเค ได้ ไม่ดังแล้วนะไม่ดังดูหน้าคัดของเดิม นี่ ตัว เรซิน เละหมดแล้วนะเละหมดละลูกปืนก็เละนะลูกปืนก็เละเรียบร้อย นะฮะ ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยละอ่ะเดี๋ยวจะได้เติมน้ำมันคอมเลย โอเคเนาะมาเติมน้ำมันคอม นะครับ ใสๆนะฮะของใหม่ใสๆเลย เมื่อกี้มี มีข่าวฝาก
เออมันวิ่งมาหน้านี่
หมาพันธุ์ไซบีเรียนนะครับ สีขาวออกนวลนวลครีมครีม ถ้าใครเห็น วิ่งอยู่แถวนี้นะฮะ ติดต่อช่างเก่งได้นะเพราะว่ามีพี่เข้ามาฝากไว้นะว่าหมาหาย หมาหายนะหมาไซบีเรียน นะหายมา ระยะหนึ่งแล้วเนาะระยะหนึ่งละตอนนี้พี่เขาออกตามหาอีกรอบหนึ่งนะฮะน่าจะตามกระแสของพี่เตี้ยมอชอนะเดี๋ยว ถ้าใครเจอนะไซบีเรียนหลง หรือเห็นว่าอยู่ที่บ้านไหนนะฮะถ้าไม่แน่ใจ เจ้าของเขาเป็นห่วง นะครับก็เลยเมื่อกี้เข้ามาจดเบอร์ไปละนะครับโอเคงั้นเราเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็จะใส่คอมแล้วนะ อ่าใส่คอมป่า ทำงานกันต่อครับ อ่ะ อ่ะเรียบร้อยคอมแม่ มามามา เอา เดี๋ยวน้ำมันเรียบร้อย อ่ะ ชุด dryer ของ Honda City เก้าสิบห้า นะฮะ โอ้อันนี้นี่ คันนี้เนี่ย ตั้งแต่ติดรถเลยนะฮะ ตีว่าประมาณ ยี่สิบห้า ปี โอ้โห ดูนะฮะ ยี่สิบห้า ปี ติดรถมานะฮะ ยี่สิบห้า ปี อ่า วันนี้เราส่งหน้าที่ต่อให้กับ dryer Formula รับหน้าที่ต่อจากตัวโชว่านะฮะ อ่า dryer โชว่า สุดยอดอะนะฮะ สุดยอดจริงๆ นะฮะ